สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ผมกับเก่งก็จะไปบริการรับชำระเบี้ยปีต่อให้ลูกค้านะครับ ก็เข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะไปบริการลูกค้าทั้งหมด 3 ท่านนะครับ ก็จะมีที่ รังสิตนะครับ ที่ประตูน้ำแล้วก็ที่โบเบ นะครับ ก็เป็นบริการหลังการขายนะครับ ที่เรา มอบให้กับลูกค้านะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปต่อแถวที่สาขาเองนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา ให้เสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือเราไปบริการให้ถึงที่เลย นะครับวันนี้เราก็เตรียมเครื่องรูดมาด้วย นะครับ ก็จะไปบริการรูดบัตรให้ลูกค้า นะครับผม มีของฝากมาฝากลูกค้านะครับ
มีครับของฝากฝากลูกค้า
คุณเก่งก็กลับบ้านนะครับมาซื้อของฝากมาฝากลูกค้านะครับ
ใช่ครับ มีเค้กใบเตย
สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ การบริการหลังการขายนะครับ โดยการไปรับชำระเบี้ยปีต่อให้ลูกค้า นะครับ วันนี้ก็มาเคลียร์เรื่องใบเสร็จเอกสารแล้วก็คืนเครื่อง EDC นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเก่งวันนี้
สุดยอดครับวันนี้เป็นการบริการที่ประทับใจมาก ลูกค้าบอก happy ครับ ถ้ามี โอกาสลูกค้าก็จะให้ดูแลเพิ่มครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ